ดีครับดีดีดีก็ตอนนี้เอ่อกระแสตอบรับก็ดีเหมือนกันครับผมก็อร่อย <laughs> ชอบกินเอง แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นแบบเอ่อการสั่งซื้อธรรมดาใช่ไหมแต่เดี๋ยวผมมีจะไปเปิดเอ่อเป็น pop-up ครับที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีเป็นคอหมูย่างที่ที่ไม่เหมือนใครแล้วกัน แล้วก็มีน้ำจิ้มที่แซ่บมากๆ แล้วเดี๋ยวจะมีทำน้ำจิ้มมาเพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่แล้วแต่คนแล้วกันแล้วแต่คนจะชอบแล้วกัน เพราะว่าปากของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันหรอกใช่ก็คือแบบเอ่อแต่ละคนก็มี taste ที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องราคาเนี่ยคือแบบผมอะไม่ได้ไม่ได้โกงราคาเยอะอยู่แล้วคือ เราทำมาตรฐานให้ให้มันออกมาดีมากๆอะไรเงี้ยวัตถุดิบแต่ละวัตถุดิบที่ใช้ก็เป็นวัตถุดิบที่ดีมากๆอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากทำให้คนกินไปแล้วแบบอยู่ดีท้องเสียอะไรเงี้ยเออเดี๋ยวคือทำให้มันดีไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยครับไม่หน่อยแล้วครับเราเป็นเออเรียกว่าอะไรคอหมูติดแกลมเพราะฉะนั้นก็ต้องต้องมีราคานิดนึงแต่ว่ารับรองความอร่อยอย่างแน่นอนครับผมเออคอหมูย่างผมนะครับเออเปิดธุรกิจชื่อว่า Pick Me Up นะครับผมก็สามารถไปเอ่อติดตามกันได้แล้วก็ไปลองชิมกันได้นะครับผม